วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่เข้ามาเยี่ยมน้องนะคะ น้องบุญนะ ดูทำหน้าสิ อ่า น้องบุญกินเก่งปกติค่ะ ขับถ่ายปกตินะ ตะกี้ก็เพิ่ง จิ้งจ่องโชว์ไป อืม แล้วก็ อาทิตย์หน้าถ้าผลเลือดดี น้องอาจจะต้องผ่าตัดนะคะ แต่ ค่าผ่าตัด เจบอกว่ายังไม่ไปไหนเลย เจบอกว่าค่าผ่าตัดยังไม่ไปไหนเลย อืม ต้องหาค่าผ่าตัดเพิ่มเนาะ ใช่ไหมครับ ดูทำหน้า ค่าผ่าตัดยังไม่ได้เลยอะครับ โอ้จ๋าปูปอปูปูปู ค่ะ ข่าวดีก็คือเราอาจจะเลาะแค่กระดูกออกอะนะคะ ไม่ต้องตัดถึงตรงนี้ ที่คุยกับคุณหมอนะคะ แต่ยังไงก็ต้องรอผลเลือดล่าสุดก่อน อืม ถ้าไม่ได้ตัด ตรงนี้เลยก็ดีนะ เขาจะได้ใช้ชีวิตได้ อืม อืม ขาข้างนี้ เดี๋ยวนะ อ่า โอเค ข้างนี้ ข้างนี้เขาเลียค่ะ แต่ตอนนี้ ต้องเร่งหาค่าผ่าตัดนะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าอาจจะได้ผ่านะ แต่ยังไม่ได้ค่าผ่าตัดเลย ทำไงดี เจ๊บอกว่าไม่ไหวแล้ว เจ๊หาเงินไม่ได้แล้ว อืม ฮะ อ๋อ ดำหน้า <laughs> อ่อน อ่อน เขาจำได้นะ จำน้ำได้ เออ เขาจำได้นะ อืม มันเขี้ยว มันเขี้ยว <laughs> มันเขี้ยว มันเขี้ยวจังเลยเนี่ย มันเขี้ยว ป้าเอ๋ <laughs> มันเขี้ยว